หน้า งัด ยกอก อึ๊บ
กับผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับยุทธควบคุมทักษิณสัมพันธ์ได้กรุณากระทำพิธีประดับเครื่องหมายยศให้กับกำลังพลที่ได้รับการเลื่อนยศสูงขึ้นพร้อมทั้งกรุณากล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการรับราชการต่อไปครับ
ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับและยินดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับที่ ได้มีโอกาสนะครับประดับยศให้กับกำลังพลทั้งสี่นายในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทบทวน การปฏิบัติงานที่ผ่านมานะครับ เพื่อนำไปปรับปรุงปรับใช้นะครับเพื่อการปฏิบัติงานในอนาคตให้กำลังพลที่ได้รับ เลื่อนยศสูงขึ้นในวันนี้นะครับและกำลังพลที่ร่วมพิธีทุกนายนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ
เมื่อเราปฏิบัติหน้าที่เมื่อถึงวาระเราก็ต้องได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นยศที่สูงขึ้นครับไม่มากก็น้อยแต่สิ่งที่มากที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดคือภารกิจที่เราต้องได้รับครับ
ดีใจครับภูมิใจทุกครั้งที่ได้เติบโตครับ สิ่งที่เติบโตไปกับเราคือความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ทัศนคติที่บวกขึ้นครับ ขอบคุณครับ